ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ เรามาคุยกันเรื่องวิธีดูทุกข์ ถ้าเราจะพูดกันในเรื่องทุกข์ เราก็แยกเป็นสองทาง ทุกข์ในกระแสโลก และทุกข์ในกระแสพัฒนาใจหรือเรียกว่าการดับทุกข์ ในวัฏสงสารก็ได้นะ หรือการดับทุกข์ ในเรื่องกระแสธรรมก็ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เรา ต้องย้ำกันในเรื่องทุกข์ในกระแสโลก ก็เป็นเรื่องความไม่สบายกายแล้วก็ไม่สบายใจ อันนี้เป็นหลักใหญ่ของการใช้ชีวิตในกระแสโลก วิธีการดูก็ไม่ได้ ต้องยุ่งยากมากนักนะฮะกระแสโลกเรา ก็คือต้องใช้ร่างกายใช้ความคิด ใช้การปรุงแต่งเป็นปกติ ด้วยความอยากมี อยากเป็นกันเป็นเรื่อง ทั่วๆไปทั่วโลกก็จะนิยม ใช้ชีวิตกระแสโลกแบบนี้ ก่อร่างสร้างชีวิตจากปัจจัยสี่มากมายก่ายกอง นะจะเห็นว่า โดยการคิดว่ามีปัจจัยสี่มาก เรานั้นจะได้ไม่ต้องทุกข์ ทางใจของเรา แต่ความเป็นจริงแล้วก็ยังต้องทุกข์ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสมีปัจจัยสี่มากมายแล้ว นะจะเห็นว่าการจับจ่ายการใช้ชีวิตอย่างคล่องตัวก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นกระแสโลกอย่างนี้ กาลเวลาก็ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรม กันไปเสียผู้หลักผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่ นะสวยเขาเรียกว่าเจ็บป่วยล้มตายกัน รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆนะแต่กระทั่งเนี่ยวันหนึ่งก็ถึงตัวเรานั่นหมายถึงทุกข์ ที่เราต้องเป็นไปตาม ความจริงก็คือความไม่สบายกายแล้วก็ไม่สบายใจ ทีนี้เราต้องมาคุยกันเรื่องการดูทุกข์ในกระแสธรรมนะฮะ ในการพิจารณาใจนั้น หรือทุกข์ทั่วๆไปที่เราฝึกอบรมกัน เราจะใช้ ในหลักเกณฑ์พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัยนะครับ เราก็จะใช้เรื่องวิธีการฝึกทำความสงบ เพื่อจะปลดปล่อยเพื่อจะไม่ให้จิตใจของเราข้องแวะ กับเรื่อง ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ปรุงแต่งต่างๆนะฮะคือการภาวนานะครับ ทีนี้ การที่เราภาวนานั้นเราก็จะต้องเรียนรู้ ด้วยการสิ่งที่เป็นสติด้วย สิ่งที่เป็นเรื่องของความเป็นจริงที่เกิดกับเรา ในพระธรรมเนี่ยการพัฒนา เรียนรู้การดับทุกข์ทางใจในกระแสธรรม นั้นเราจะต้องมีขั้นตอนของการดำเนินชีวิต ของการประพฤติปฏิบัติตน นะการที่เรา สังเกตเบาๆในเรื่องการสร้างทานวัตถุปัจจัยสี่ดังกล่าวอย่างนี้ โดยเรามีการสมาทานศีลด้วย และเราก็มีการนอบน้อมถวายทาน ต่างๆให้กับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา และหมู่สัตว์ทั้งหลายอย่างนี้ นั่นหมายถึงเราเริ่มเรียนรู้เรื่อง สัจธรรมให้มากยิ่งขึ้น นะฮะจะเห็นว่าเราจะเรียนรู้การดับทุกข์ในกระแสธรรมนั้น จะต้องประกอบไปด้วยมีความเพียรจากการสร้างทานเป็นเบื้องต้น นะครับทานก็คือสิ่งที่เรา ปัจจัยสี่ดูแลตนและคนอื่น ด้วยความเชื่อมั่นว่าบาปบุญนั้นเป็นจริงเหมือนกัน นะเห็นเมื่อเราตายเต้านี่แหละเมื่อเราสมาทานศีลมีการฝึกสติรู้จักศีลแต่ละข้อ เรียกระลึกเข้าไปโดยที่ไม่ได้เปล่งวาจา นะเมื่อระลึกเข้าไปแล้วเรียกว่าการเรียนรู้ทุกข์ในกระแสธรรม นะครับทุกข์ในกระแสธรรมเราจะดูกันได้นั้น จะต้องมีการฝึกฝนอบรมตัวเอง นะครับมีการสมาทานศีลก็ระลึกรู้ ศีลแต่ละข้อละข้อไปนะยันครบ5ข้อก็ดี นะจะเมื่อเรามีสมาทานศีลแล้วการระลึกระวังของเรา ก็จะมีการตรวจสอบตัวเอง นะครับทีนี้เมื่อมีการตรวจสอบตัวเองเราจะเห็นว่า เราก็มีความเพียรนะฮะ ต้องใส่รูปแบบภายนอกเพื่อจะมีการตักเตือนตัวเราเองเสมอว่า วันหนึ่งนั้นเราทำภารกิจฝึกสติได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเมื่อเราฝึกสติไปแล้วนะฮะมากๆขึ้นมากๆขึ้น นะครับเราก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกก็คือร่างกายของตัวเราเอง แล้วก็สิ่งที่เกิดในใจนั้นเราจะเห็นความรู้สึกเกิดขึ้นเป็นความหงุดหงิดความไม่พอใจ นะฮะนี่นะครับเกิดขึ้นขณะนั้นที่เกิดเนี่ยปกติแล้ว ผู้ที่ฝึกอบรมเนี่ยบางทีก็รู้มาก่อนแล้วก็มี แต่หลายๆครั้งหลายๆท่านก็ไม่สามารถจะรับรู้ได้เหมือนกัน เพราะเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นกันในเรื่อง สมทานศีลต้องมีพระคุณเจ้ามาแนะนำชี้แจง มีการสมทานอย่างนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้นเรียกว่าการที่เรา มีการบอกกล่าวว่าท่านนู้นท่านนี้ลืมปัจจัยไว้ นั่นเขาเรียกว่าการบอกกล่าว นะครับทำให้เราได้รู้ว่าวิถีของ การสะดุ้งการเป็นทุกข์ทางใจนั้น นะในกระแสธรรมเขาดูกันด้วยมีสตินะครับ ถ้าเรามีสติมีการดูแลตัวเองบ่อยๆความเคลื่อนไหวทางกายเคลื่อนไหวทางใจเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเนี่ยเราจึงเห็นแต่เพราะรูปที่ปรากฏและก็ความนึกคิด นะครับที่เราจะต้องเห็นว่าทำไมต้องมากลับมาอยู่เป็นปกติใช่ไหมครับ ปกติใช้ชีวิตเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องใช้ปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีพ เราก็แสวงหาไปเรื่อยๆนะครับ แสวงหาความสุขไปเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าปนในกระแสธรรมแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับที่ดี นะครับในรูปแบบต่างๆนั้น อนุรักษ์นิยมไว้ก็ได้ ทำให้เราต้องมองดูว่าการที่เราฝึกสตินั้นเห็นจิตก็คือเห็นจากการสัมผัสต่างๆทางกาย กายของเราเนี่ยนะฮะมีการรับรู้มีการเขาเรียก การกระทบกระทั่งแล้วเนี่ยการรับรู้ต่างๆก็ทำให้เข้า วิ่งเข้าหาจิตใจของเรา นะแต่ถ้าหากว่าเราเห็นการวิ่งเข้าหาใจเรา นั่นหมายถึงเราเห็นทุกข์ในกระแสธรรม นะครับ เห็นที่จะแตะต้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะมันจะแวบไปในใจ การแวบไปในใจนั้นหมายถึงเราเริ่ม มีสติรับรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดในใจนั้นมีจริงนะครับ เมื่อเกิดในใจมีจริงๆอย่างนี้ ก็ทำให้เรามีความเจริญเรื่อง ทุกข์ในกระแสธรรมยิ่งขึ้น นะครับทำให้เรารู้จักอาการที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเขาเรียกว่าทุกข์ ในกระแสธรรมนะฮะ และอีกส่วนหนึ่งนั้นเรียกว่า กระแสโลกเรียกว่าความอยากมีอยากเป็นอยากได้ ก็จะคัดสรรต่างๆไม่ให้ มายุ่งเกี่ยวข้องปะปนกันเนี่ยเพราะว่าเหตุ จากการที่ กระแสโลกเนี่ยนะฮะ โลกก็มีความอยากอยู่แล้วจะเห็นว่าเมื่อเกิดความอยาก ก็ทำให้เกิดการแข่งขันกันมากมาย นะครับถ้าหากว่าเราใช้กระแสธรรมใช้ ความเป็นจริงในการที่จะให้เกิดในใจของเรา จะเห็นว่าเราเตรียมวัสดุสิ่งของจะนำมา ไหว้พระพุทธรูป ต่างๆเหล่านี้ นั่นหมายถึงเรามีความสุข นะอิ่มอกอิ่มใจ เราจะได้ทำกุศลอย่างนี้ นะนี่วิธีการดูก็น้อมหาตรงอาการที่เกิดขึ้นในใจของเรา เป็นเรื่องความพึงพอใจหรือไม่ หรือเป็นเรื่องปฏิฆะหรือเปล่า ฮะมันดูในกระแสธรรมเนี่ยดูไปเรื่อยๆดูทั้งกายดูทั้งใจนี่นะฮะดูอาการที่ใจของเราเป็นอย่างไร นะครับไอ้คำว่าอาการที่ใจเป็นอย่างไรเนี่ยนะเราบังคับบัญชาไม่ได้ นะจะเห็นว่าท่านจะพูดไปเรื่อยเหตุผลมีตลอดเวลา แต่เหตุผลที่มีตลอดเวลาอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะเป็นคนที่ปรุงแต่งตลอดเวลาเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เรียนสิ่งที่ฝึกหัดอบรมตัวเอง นะครับนั่นหมายถึงเราน้อมระลึกถึงคุณท่าน นะใช่ไหมเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องระลึกถึงคุณ และเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นคือทนไม่ได้นะครับ รอไม่ได้ทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงได้มีโอกาสแยกแยะออกทุกข์ในกระแส ธรรมะนั้นเป็นทุกข์อันปาณีต ทุกคนจะต้องเริ่มด้วยการรักษาศีลก่อน เพื่อจะให้เกิดระลึกระวังนะครับ จะไปไหนมาไหนก็เตรียมการให้มัน มีสภาพคล่องตัวกัน ในกระแสโลกนั้นเขาเรียกว่ามีการ พิจารณาด้วยความนึกคิดกัน เราจะรับประทานอาหารเราก็คิดนึกรับประทานอาหารที่ถูกอกถูกใจ นั่นหมายถึงกระแสโลกนะฮะล้วนๆนะถ้าหากว่ากระแสธรรมก็จะต้องแสดงเห็นสภาวะแรงกระทบ ที่ร่างกายเราต้องไปกระทบนั้น นะครับเมื่อกระทบแล้วความรู้สึกเกิดการกระทบนั้น วิญญาณรับรู้เรายังรับรู้ได้หรือไม่ว่าขณะนี้ เราได้มีแรงกระทบเสียแล้ว นะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจนะฮะว่า ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตในกระแสโลก ตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็มาสู่ท่ามกลางแล้วก็เดินทางมาถึงบั้นปลายชีวิตกัน นะครับยิ่งเรียนรู้เท่าไหร่เรียนรู้ให้อาการของใจมากเท่าไหร่ เราก็จะมีความสุขมีความสนุกสนานไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น จึงได้มีโอกาสได้เล่าสู่กันฟังว่าการที่ กระแสโลกเนี่ยเป็นทุกข์ทางจิตใจเหมือนกัน แต่ทุกกระแสโลกนั้นไม่ได้หมายถึงเราจะต้องไปติดตามไปดู ไปฝึกสติให้เกิด ก็ได้นะฮะแต่กระแสโลกคือถ้าเราทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วได้รับความสำเร็จในชีวิต นั่นหมายถึงกระแสโลกนะมีความพึงพอใจกัน นะครับแต่ไม่รู้จักใจที่เป็นที่เกิดขึ้นอย่างไร นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราจึงจะต้องศึกษามาเรียนรู้กันว่า ทำอย่างไรดีเราจะมีความรู้สึกเข้าถึงกระแสพระธรรมคำสอนกัน นะครับถ้าเรามีโอกาส เรียนรู้เรื่องกระแสโลกเนี่ยมันมีโอกาสให้เห็นว่าไม่เที่ยง นะไม่สามารถจะยึดถือยึดครองกันได้ นะครับ เราจะเห็นกันนะฮะวิธีการใช้ชีวิต ในกระแสโลกนั้นมีแต่ความเสื่อมความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ นะครับ แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว ก็เพื่อจะให้คลายความทุกข์ในใจนะครับ เพราะคลายเพราะว่า อดีตสมัยก่อน นะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันว่าคู่คน กำลังสับสนกับเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องบาปบุญคุณโทษ แต่ถ้าเรามีความมั่นใจว่าบาปนั้นมีจริงแล้ว บุญนั้นมีจริงแล้วนะครับ นะเห็นว่าจะรู้สึกว่าเป็นจริงอย่างนี้ เราก็สามารถพิจารณาเป็นกระแสโลกคือสร้าง แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยให้คล้อยตาม ไปตามกระแสโลกกัน นะแต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งนั้นเราก็เรียนรู้กระแสธรรมไปด้วยควบคู่กัน แต่บางทีบางท่านก็หลับนอนนะเร็ว แต่เนื่องจากผู้พูดเองนั้นต้องพูดดึกๆเพราะว่าถ้าพูดเร็วๆ ก็จะไปทับซ้อนกันระหว่าง ไวนิลนะฮะ นะครับก็เกิดป้ายโฆษณาหรือป้ายชื่อป้ายแซ่ป้ายเสียงอะไรก็ตาม ก็จะเห็นว่า ต้องใช้ การเวลาและใช้ ปัจจัยนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องใช้ เราก็ใช้เครื่องสักการะบูชาธรรมดา แล้วก็อธิษฐานให้มันมั่นคงไว้นะครับ ความที่มั่นคงเนี่ยนะก็หมายถึงเราต้องการพัฒนาให้เข้าถึงกระแสธรรมด้วย กระแสธรรมก็ไม่ได้มีมาก มีเรื่องความยับยั้งอดทนอดกลั้น นะครับที่เราจะใช้ชีวิต ในรูปแบบในอนาคตในยุคใหม่ๆจึงต้องมาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าหากว่าเรา จะใช้ชีวิต ใน กระแสโลกแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ส่วนพระคุณเจ้าท่านจะมาทำภารกิจอะไร ก็ตามเราก็ต้องยกย่องให้เกียรติท่านแน่นอน เพราะการที่เป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยมีเงื่อนไขมากมายเหมือนกัน นะครับจะต้องทำกิจกรรมตรงโน้นกิจกรรมตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าทุกข์ในกระแสโลกนั้นคือความไม่สบายกายและไม่สบายใจ ทุกข์ในกระแสธรรมนั้นหมายถึงเราจะต้องมีการฝึกฝนอบรม ตัวเองด้วยตัวเราเองนะครับ มองสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นเป็นเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องอยู่ ในตัวเราสม่ำเสมอ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง เรียนรู้กันทั้งสองทาง นะครับ มีการฝึกสติยกมือหรือเดินรู้สึกตัวอย่างนี้แหละครับ นะเมื่อเราเดินรู้สึกตัวแล้วเราก็แปลสภาพ รู้สึกตัวแล้วเราก็น้อมสภาพการรู้สึกตัวนั้น เข้าหาจิตใจนะครับ เข้าหาจิตใจแล้วก็ดูว่าเอ๊ะทำไมเรา จิตใจนั้นมีสภาพการเปลี่ยนแปลงไป นี่สำคัญมากถ้าเรา พิจารณาดูให้ดีๆแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าความสำคัญในการที่ใช้ชีวิตกัน นะครับทั้งหน้าที่ต่างๆและการน้อมหาตนเองทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะ ก็หมายถึงเราจะต้องเรียนรู้เรื่อง พระธรรมคำสอนเนี่ยสองทาง เราต้องเลือกทางหนึ่งทางใดเป็นตัวเดินเสียก่อน เอาเป็นว่าถ้าเราจะประพฤติปฏิบัติเนี่ยมา ทางโซนนี้นะฮะเราก็ต้องรู้ว่า พระคุณเจ้าบิณฑบาตแบบไหนอย่างเงี้ยต้องศึกษา นะครับจะต้องไปพบปะเจอได้กี่โมงกี่ยาม ใช่ไหมถ้าหากว่าเราไม่มีการฝึกไม่มีการอบรมตัวเอง เราก็จะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมต้อง ไปดูทำไมต้องไปฝึกสติทำอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ความเป็นจริงนะการที่เราฝึกสตินั้นก็เรียกสร้างความเพียร เราจะเห็นจิตเรามีอาการเกิดขึ้นไปทีละเนื้อทีละเนื้อไป นะครับพอเห็นจิตการเกิดก็ต้องเห็นจิตการดับไปด้วย นะครับพอจิตดับไปแล้วเนี่ยเราก็จะพ้นทุกข์แล้วนะครับ เราก็จะพ้นทุกข์จากเวียนว่ายตายเกิดกัน นะ <coughs> ทุกข์ทางจิตทางกระแสธรรมนะ ถ้าเรามีการเรียนรู้ทุกกระแสธรรม เราก็มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ ในกระแสธรรมทั้งกระแสโลกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นพวกเรานั้นจะต้องเข้าใจตรงกัน ว่าการที่เรา เรียนรู้ทุกข์ทางใจนั้น หมายถึงเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างดี นะครับ นะถ้าหากว่าเราไม่มีการฝึกแล้วอย่างไรก็ตาม ปริศนาเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ล่ำไป นะครับจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องนำความเรื่องนี้ ไปสาบทูลนะไปเรียนเขาเรียกว่าไปกราบ เรียนรู้นั่นเองนะเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมใจเราเปลี่ยนหรือยัง นะน้อมดูจิตแล้วจิตเกิดกี่ครั้งนะวันต่อวันเนี่ย ถ้าจิตเราเกิดแสดงว่าเรา ดูจิตเป็น นะสำหรับแนวทางผู้พูดนั้นให้ดูตรง ร่องหน้าอกใต้คางหนึ่งคืบเป็นศูนย์กลาง ของการที่รับจากอายตนะทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมอยู่ตรงนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าอาการเกิดขึ้นเป็นทุกข์ มากหรือว่าน้อยแล้วเห็นจิตเราเนี่ยจิตเรานั่นเอง ว่าเราได้ทำไปแล้วจิตเราทุกข์ตามหรือไม่นะฮะ แต่ถ้าเราจะพัฒนาให้มากขึ้นเนี่ยทำต้องไม่ทุกข์อันนี้พัฒนามากขึ้น แล้วก็มีความสุขจะได้ทำนะทำสิ่งต่างๆที่เกิดประโยชน์นะครับ นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ เราก็ต้องนำมานะพูดจากันว่าชีวิต ของเราทั้งหลายนั้น มีความ มั่นคง แล้วก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นว่า ในกระแสธรรมนั้นเราต้องมีสติรู้จักอาการ ที่ร่างกายของเรา หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องว่าปัจจัยสี่นั้น กระทบกระทั่งเรารู้สึกตัวได้นะครับ แล้วก็เห็นความเป็นจริงว่า ถึงจะรู้สึกตัวได้เราก็เห็นสภาพธรรมของเราเหมือนกัน นะ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยถ้าเรียนรู้ แล้วก็ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ใช่เรื่อง หลักของการที่แก้ไขทุกข์ทางใจนะครับ แต่เป็นเรื่องทุกข์การแก้ไขกระแสโลกกันทั่วๆไป นะครับเราก็ต้องมาพูดจากัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะก็พูดกันมาพอสมควรก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ